ครับสวัสดีครับผมสร้างสรรค์นะครับเมื่อนี้ผมมาส่งรถ L5018 SP นะครับสำหรับตัวนี้มันจะเป็นตัวใหม่ บางคนลูกค้าเคยใส่ L50 ตัวเก่า L5018 ตัวเก่าอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีข้อแตกต่างกันตัวใดนะครับเดี๋ยวเมื่อนี้ผมจะพามาเบิ่งว่ามันมีข้อแตกต่างกันตัวใด จุดเด่นหลักๆนะครับรถสำหรับรถ L5018 SP ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่ามันจะเป็นรถรุ่นนี้มันจะสามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้นะครับมันจะถือกว่าน้ำมันดีเซลเฮาลิตรละ3บาทกว่านี่แหละครับประมาณนี้ประมาณลิตรละ3บาท ที่ถือกว่าน้ำมันดีเซลสำหรับตัวนี้เติมน้ำมัน B20 ได้นะครับ มาที่นี่ สำหรับตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับตัวจับมันจะใส่
จะเสียงประดังขึ้น
มันจะเป็น จับได้ทั้งสองฝั่งเลยอาจจะตัวเก่าก็จะเป็นจับได้ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวสำหรับตัวนี้ก็จะมีฝั่งขวาเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ เข้ามาเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับกล่องเครื่องมือตัวนี้ กล่องเครื่องมือตัวนี้เขาก็จะเฮ็ดออกแบบมาใหม่มันจะมีตัวใส่แก้วน้ำให้เฮาแล้วก็จุดเด่นหลักๆเลยครับมันก็จะมีตัว เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์เฮาได้หรือว่าเสียบตัวต่อจุด USB ห้องเฮานะครับสำหรับตัวนี้ นะครับสำหรับตัวนี้ กล่องเครื่องมือก็จะเฮ็ดมาให้ง่ายกว่าเก่าพร้อมครับ มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้เขาก็จะเพิ่ม ลวดลายขึ้นมาอีกนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงมันครับ มาเบิ่งอีกจุดหนึ่ง จุดหนึงก็จะเป็นตัวนี้ครับ เขาจะเพิ่มการรับประกันของตัวรถให้นะครับ
โอ้ยสองหู
สำหรับรถรุ่น L50 ตัวเก่า L5018 ตัวเก่าก็จะรับประกันให้ปี 3 เดือนหรือว่า15 เดือนนะครับตัวนี้แต่ว่าสำหรับรถ L5018 ได้พี่ของเราจะรับประกันให้อยู่ที่ 2 ปี หรือว่า 1,500 ชั่วโมงนะครับนี่เขาก็จะเริ่มเพิ่ม ระยะรับประกันขึ้นมาให้ ครับสำหรับการเปลี่ยนเกียร์ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเกียร์ง่ายกว่าเก่า ตัวเต้ากับใต้เฮาครับหรือว่าตัวโล่งให้ก็จะสามารถมันจะลื่นมือกว่าเก่านะครับแล้วก็คลัตช์ของเฮามันจะเหยียบง่ายกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ คลัตช์จะบ่แข็งเท่ารุ่นเก่า
เหยียบลงกับบ่ได้เนาะ
นี่ครับ จุดเด่นหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ L5018 SP
ขั้นเนี้ย ได้ยินหน่อยตัว
เดี๋ยวจังไดเดี๋ยวเขาค่อยไปติดตามต่อไปนะครับ